นางสาวชมัยพรตันเจริญครูกศนตำบลวัฒนานคร วันนี้เราจะพามาเรียนรู้นอกสถานที่ณแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองคอง ของท่านผู้ช่วยพลราชภักดี เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปเรียนรู้ข้างในแหล่งเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กับท่านผู้ช่วยพลราชภักดีนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะถามว่าความเป็นมาแรงบันดาลใจในการทำเศรษฐกิจพอเพียง ผู้ช่วยมีแรงบันดาลใจยังไงคะ
อ๋อแรงบันดาลใจแล้วครับ ก่อนอื่นก็บอกก่อนว่าพ่อแม่ผมเป็นชาวนา ชาวนาคือว่าต้องทำนาทำไร่สมัยก่อนนะครับเดี๋ยวนี้เราทำเพื่อบริโภคเองกินเองแล้วมันจะปลอดภัยต่อชีวิตประจำวันของเราแค่นั้นครับ
แหล่งน้ำเนี่ยผู้ช่วยได้มาจากไหนบ้างคะแหล่งน้ำ
แหล่งน้ำนี่ผมโชคดีหน่อยนึงพ่อผมซื้อที่ไว้ตรงที่มีฝายสองฝายชนกันพอดีนาผมถูกกึ่งกลาง น้ำก็จะไหลเข้ามาเวลาฝนตกมาก็จะไหลเข้ามาเวลาไม่มีน้ำแห้งเราก็สูบพญานาคสูบสองตัวครับ
ค่ะ ในส่วนของแหล่งอาหารเนี่ยท่านผู้ช่วยมีอะไรไว้บ้างคะในพื้นที่เราแหล่งอาหาร
แหล่งอาหารนี้ที่เน้นๆนะครับ ตอนนี้จะมีพวกอันดับแรกคือข้าวเลย เพราะว่าข้าวนี่มันปัจจัยสำคัญที่เราต้องรับประทาน แล้วก็ปลูกผักทั่วไปที่ว่าเรากินแล้วปลอดภัย แล้วก็มี เสริมอย่างหนึ่งว่ามีบัวมีเตยที่ว่ามีรายได้เพิ่มเป็นรายสัปดาห์ครับ
ของการปลูกป่า5ระดับเนี่ยท่านผู้ช่วยได้ปลูกอะไรไว้บ้างคะ
อ๋อปลูกป่าห้าดับก็มี ต้นสะเดาต้น คูนแล้วก็ต้น จำไม่ได้ละ ต้นกระถินนรงค์
ค่ะ
แล้วก็ ประดูแล้วก็กระถินเทพา เพื่อจะทำให้ อากาศเย็นแล้วก็กัน บังลมด้วยลักษณะนั้นครับ
ค่ะ ส่วนในเรื่องรายได้เนี่ยท่านผู้ช่วยมีรายได้รายวันรายสัปดาห์รายเดือนรายปียังไงบ้างคะ
อ๋อ ผักมันจะมีผักที่เราปลูกไว้ก็มีชะอมมีกระจองที่ว่าได้ขายทุกวันนะครับ ประมาณวันสองวันก็ขาย แล้วก็มีเตยมีบัวก็เป็นอาทิตย์ แล้วก็มีข้าว ก็เป็นรายปีครับ
ค่ะ ว่าท่านผู้ช่วยมีคติในการทำงานยังไงบ้างคะ
อ๋อคติผมจะเขียนไว้ข้างฝาบ้านนะครับผมเขียนว่า ขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทน มีระเบียบวินัยแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงครับ
ค่ะสำหรับทุกท่านนะคะที่สนใจจะมาเรียนรู้นะคะ ก็สามารถมาเรียนรู้นอกสถานที่ณแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองคองของท่านผู้ช่วยพลลาภภักดีได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ช่วยพลเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ